เออวันนี้มี เดี๋ยว วันนี้มีงาน งานสามงานนะคะ ทำ ทำที่ติดหน้าอกให้น้องคนหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ทำ ชื่อตัว N กับตัว P หนึ่ง แล้วก็ ลีด หนึ่งนะคะ ทำแค่นี้ก็จบ แต่ว่าที่เยอะหน่อยก็จะเป็นอันนี้ สองต่อเก้า ประมาณห้าสิบชิ้น ขึ้นโครงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ อันนี้คือเสร็จแล้วดอกไม้ เดี๋ยวก็พันเชือก ข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้เราจะมีที่ติดหน้าอกให้นะคะ เป็นแป้น เออ วันนี้ หาความ สดชื่นไม่เจอ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวนึกก่อน เขาเรียกว่า ไม่รู้ ช่างเหอะ แบตเตอรี่เสื่อม เวลาจะซ่อมมันเอง ซ่อมได้หรือเปล่าไม่รู้ช่างมัน พวกนี้ทีนี้มันก็จะเป็นดอกไม้จริงนะคะ ให้ดู ให้ดูหน้าตรงนี้ ตัวนี้เป็นเดี๋ยวแป๊บนึง มองเห็นไหม เดี๋ยว อ่ะ มองไม่เห็นหน้าตัวเอง ตัวนี้เป็นหางกระต่ายนะคะ อันนี้คือ เป็นหางกระต่าย นิ่มๆ จะมีหลายสีขาวชมพูเขียวเหลืองแดงอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้เป็นหญ้าแวงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหางกระต่ายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นดอกหญ้านะคะ หรือว่าบางคนก็จะเรียกหางกระรอกนะคะ แล้วก็จะใส่ยิปโซเซปิล่านะคะ ตัวนี้ใส่ชมพูทิพย์ค่ะ ข้างๆก็จะเป็นกระถินทุ่งหรือว่าสายน้ำผึ้งนะคะ เอ่อ มีตรงนี้หน่อยหนึ่งจะเป็น อ่ะ เดี๋ยวสีน้ำตาลแป๊บนึง สีน้ำตาลตัวนี้จะเป็นหญ้าสายทองนะคะ แล้วก็ใส่ข้างหลังสุดก็ตกด้วย ตกแต่งด้วย ใบเฟิร์นนาคราชกับแคสเปียนะคะ อันนี้ก็คือติดหน้าอกให้แล้ว ก็จะประมาณนี้ เอ่อ ไม่น่าจะผูกโบ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะผูกโบหรือเปล่า ยังไม่ได้ถาม ไม่ ยังไม่ได้ถาม แล้วก็ยังไม่ได้ดูที่ว่าจะต้องถามว่าผูกโบไหม